เอาขึ้นไปเขาก็
เออ
ยากอะไร
โอ้มันจะขึ้นอย่างนี้เหรอเราเข้าไปเฮาตามที่เขาบอกกันป่ะ
จ้า ต่อไปหลังจากนั้นมันสิเป็นไทยเองอัตโนมัติไปเลย
เออเฮาคันให้ไอ้ยิบไอ้เฮาไลฟ์ไปเรื่อยๆ
ครับผมก็ไล่ไปเรื่อยๆพี่สิไปย่างดูนกส้มวิวอีหยังก็เลยของพี่
อ๋อให้มันถึงประมาณ24ชั่วโมงบ่ไหวนะประมาณ3-4-5 ชั่วโมงก็ได้เที่ยวก่อนก็ไล่
ได้ แต่ว่าที่นี่มันจะเบิ่งว่ามีคนคอมเมนต์บ่ขึ้นใต้บ่อีหยัง
อ๋อ อืมเขาจะดูใช่ป่ะ
มันสิโดดออกมาตึ้ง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 อะไร
อืม
สวัสดีค่ะอะไรอีหยังทำนองนี้ละ
อืมคล้ายๆไลฟ์สดคือจัง Facebook กับไอ้ TikTok อะนะ
อืม จะไล่ยอดออกไปอีกอย่างนึง
เนาะ
เพราะว่ามันต้องมีคนติดตามหลายๆค่อยสิเป็นยอดเงินต่อไปมันสิไปใส่มันสิให้โลมาก่อนค่อยสิเป็นเงินเลย
อืมแม่นอยู่เนาะ เอาล่ะกุญแจ เออขณะนี้เวลา 16 นาฬิกาค่ะ แดดจัด แดดร้อนมากเลยค่ะ อืม สวัสดีค่ะ
นางก็ห้องอะไร เป็นไงเนี่ยมีคนคอมเมนต์มาหรอวะ
ยัง
มันเขียนว่าไลฟ์สดมันคือสดเลยนะเนี่ยในยูทูบ
อ๋อ
เจ้าเฮ็ดอีหยังเขาเอ็มเบิร์ดเหรอ
ฝาก เหรอ
เออ นี่คือเหมือนเราจะเปิดกล้องฟังที่กันแล้ว
ฝากติดตามด้วยนะคะ ช่องของคนงามค่ะ
เอาบัดที่เขาเศร้าไหลปุ๊บมันก็โพสต์ไว้อยู่หั่นล่ะมันก็ดิพิมพ์ไว้อยู่ในบันทึกของเขาไว้
อืม
ทุกคนก็มากดมาเบิ่งเออล่ะนี่ใจเอียงก็ว่าไป
ขณะนี้เวลา 16 นาฬิกา แดดยังร้อนจัดอยู่นะคะ
มันไหลได้เลี้ยวแหละ ผมว่ามัก
นี่ค่ะ 16 นาฬิกา แดดยังจัดอยู่ดูท้องฟ้าเปิดนะคะ ลมไม่มี ไม่มีลม ต้นไม้นิ่งค่ะ ลมไม่มี สวัสดีนะคะ ทักทายช่องคนงามได้นะคะ
ทุกมื้อนี้ดิจิตอลมันเฮ็ดให้คนบ่เซาอยากเว้าตั่ว
ไป
ว่าทุกมื้อดิจิตอลมันบ่เซาอยากคนอยากเว้าจ้ะมันมีแนวมาให้เล่นเยอะต่างๆมันทำ
อืมใช่ใช่เนาะ สวัสดีค่ะ คุยกับช่องคนงามได้นะคะ
มันหน่อยเด้คนที่เขาเบิ่ง YouTube ได้ไลฟ์สด
ใช่
มันบ่คือพวก Facebook เด้
เฟซ
Facebook เขาหมู่ได้ติดตามใน Facebook มันสิเบิ่งได้เห็นเลย
ปุ๊บอะ
ว่าเรากำลังไลฟ์สดอยู่มันเขาคนที่ติดตามเรานี่มันสิเห็นเลย
อืม
มันเด้งปึ๊บแต่ YouTube นี่เหมือนเราไลฟ์แบบ เราบ่เป็นคนที่แบบว่าเป็นดาราหรือสาธารณะอีหยังนี่ที่ว่าไลฟ์สดคือแต่ละช่องเนี่ยช่องวันอะไรนี่เขาไลฟ์ปุ๊บมันแจ้งเกิดมาไง
อืมใช่ใช่ ใช่ใช่ เย็นนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่ง แดดจัด บงแค่สอง
เบิ่งสองคน
ร้อยทางอะไรนี่
อะไรได้เห็นฮอด5,000คนเนี่ยว่าจริงเกิดอยู่นะ
เหรอ มันก็ต้องตั้ง กล้องไว้อะ
เดี๋ยวสิมีคอมเมนต์มาแต่ว่ามันต้องมีคอมเมนต์ต้องมีตอบคอมเมนต์ต้องไปติดหนึ่ง ไป10กับ100,000คนหมดเลย
เหรอ
เขาจะติดหนึ่งในมาแรงเขาว่านะ
อ๋อ มันต้องทำทุกวัน
คอมเมนต์แล้วก็10,000คน
เหรอ
30,000 30,000 30,000
อืม มันต้องทำทุกวันนะ สวัสดีค่ะ ช่องคนงามนะคะ อ้วนแมว ที่เขาคลอดลูกลูกเขาเสีย เดี๋ยววันจันทร์ว่าจะพาเขาไปทำหมันอยู่ ต้องอันนี้ก่อนชาร์จแบต ไม่ วันไหนจะไปเที่ยวงานบุญบั้งไฟจะไปไล่จั่งซี้ได้อะนะ
ได้ครับได้ได้เลย ถ้ามีคนติดตามเจ้าอยู่มันก็สิเด้งขึ้นมาเองนอกจากเขาสิบอกว่ากด Subscribe กับแจ้งเตือนนำเนี้ย เวลาเขาไลฟ์สดอ่ะของ YouTube น่ะ
อืม อืม
Subscribe แล้วก็คือกดติดตามแล้วก็กดแจ้งกระดิ่งมันมีกระดิ่ง
อืม อืมอืม
กดแจ้ง
อืม
เกิด Subscribe ติดตามปุ๊บไปที่นี่แจ้งเตือนปุ๊บพอแล้วเขาลงอีหยังไปหรือจะถ่ายรูปลงใน YouTube เนี่ยแจ้งเตือนว่ามีของความใหม่ๆเข้ามาคือมีผู้ติดตาม
อืม นะ สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ
ผู้ที่เข้ามารับชม
วันนี้จะร้อนอากาศจะร้อนอบอ้าวไม่มีลมนะคะวันนี้ ลมไม่มีอะ ท้องฟ้าเปิด แถวพหลโยธิน
Record Workmen's Industry น่าอยู่หลังโรงงาน
อยู่ในซอย เข้ามา อันนี้จะเป็นซอยตันนะคะไม่มี ตรงนั้นจะ สุดซอยซอยจะตัน อืม เดี๋ยวก่อน ไม่เวลาจะไปข้างนอกนั่งรถแบบจะไล่ตามถนนน่าจะบอกว่าสถานตรงนี้รถ
ได้จริงๆแล้วพวกที่ขายเสื้อผ้าเขาไล่เป็นยังเขาต้องมีพวก กล้องตัวซูมตัวไฟสอง
ใช่ใช่
เด้ลูกไส้ผมก็มีข้างบนมัน stream เกม
เนาะเป็นแบบกล้องแบบนี้
มัน ก็เป็นพวกมีไฟมีอย่างเงี้ยแหละใส่ stream
อืม สวัสดีค่ะ ว่างๆจะไลฟ์ใหม่นะคะ
เบิ่งจักคนกัน
สอง
สอง สาม สี่
ขอ วันนี้ขอหยุดไลฟ์ชั่วคราวนะคะ เดี๋ยวว่างๆจะไลฟ์ใหม่นะคะ กดติดตามด้วยนะคะมาช่องของคนงาม
กด Subscribe แจ้งกระดิ่งด้วยเวลาไลฟ์
<laughs> สับตะไคร้ใช่ไหม
Subscribe แล้วก็แจ้งกระดิ่งแจ้งเตือนมีรูปกระดิ่งอยู่
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ จบแล้วมันก็อยู่ในนี้เนาะ
มันก็อยู่ในนั้นแหล้วมันก็บันทึกไว้แล้วก็กลับไปธรรมดามันก็บันทึกไว้ แล้วก็ไปเบิ่งช่องเจ้าของมันมีอยู่เจ้าของ คือไลฟ์สดปกตินี่มันสิถึงไว้นะ
เดี๋ยวนะ แล้วเราออกตรงไหนนะ เราออกตรงไหน
สิ้นสุดไง